จีนสร้างประวัติศาสตร์ก้าวหน้าล้ำไปอีกขั้น ด้วยการสร้างสถานีอวกาศแห่งใหม่ขึ้นใช้เอง เช้าวันที่ 29 เมษายน ปี 2021 นี้ ที่สถานีปล่อยยานอวกาศหวันเฉิง บนเกาะไหหลำ ทางตอนใต้ของประเทศจีน จีนได้ประสบความสำเร็จในการปล่อยจรวด Long March 5B ซึ่งเป็นจรวดขนส่งขนาดใหญ่ที่สุดของจีน บรรทุกชิ้นส่วนของสถานีอวกาศที่เป็นโมดูลหลัก ชื่อว่า tianhe ขึ้นสู่วงโคจรของโลก แล้วกางแผงโซล่าเพื่อเริ่มใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ เป็นการจบภารกิจที่สมบูรณ์มาก ถือเป็นก้าวแรกของความสำเร็จในการเดินทางส่งชิ้นส่วน เพื่อสร้างสถานีอวกาศแห่งใหม่ของจีนชื่อ tiangong ซึ่งแปลว่าวิมานลอยฟ้า จากแผนการเดินทางทั้งหมด 11 ครั้ง ให้แล้วเสร็จและเปิดให้บริการภายในปี 2022 ซึ่งเป็นการใช้เวลาสร้างสถานีอวกาศที่เร็วมากๆ สถานีอวกาศ tiangong ถูกออกแบบให้เป็นรูปตัวที โดยมีโมดูล tianhe เป็นแกนกลางหลัก ใช้เป็นส่วนห้องควบคุมและที่พักลูกเรือ ยาว 16.6 เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง 4 เมตร แบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลัก ส่วน Connector เป็นประตูสำหรับเชื่อมต่อไปยังส่วนต่างๆ ส่วน Life Support และ Control เป็นห้องบังคับและพื้นที่ลูกเรือ Resource Section เป็นส่วนเก็บสัมภาระ ในส่วนที่เป็นปีกรูปตัวที มีโมดูลเหมิงเทียน และเว่นเทียน ใช้สำหรับเป็นห้องทดลอง มีประตูทางออกเพื่อให้นักบินอวกาศสามารถออกไปทำงานภายนอกสถานีได้ ทำไมจีนต้องสร้างสถานีอวกาศใหม่ ในปัจจุบันสถานีอวกาศมีเพียงแห่งเดียวคือสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ISS ที่ใช้งานตั้งแต่ปี 2000 ยาวนานมาถึง 21 ปีแล้ว โดยมีอเมริกาและรัสเซียเป็นแกนหลักในการสร้าง และมีประเทศอื่นๆช่วยเสริม เปิดบริการให้ชาติต่างๆ สามารถใช้บริการได้ แต่ประเทศจีนใช้ไม่ได้ เพราะถูกอเมริกาคว่ำบาตรไม่ให้ใช้ โดยอ้างว่าเป็นเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติ ปัจจุบันจีนวิจัยทางอวกาศยังไง จีนเคยส่งสถานีอวกาศขนาดเล็กที่มีนักบินอาศัยอยู่ได้ระยะเวลาสั้นๆ ขึ้นไปแล้ว 2 สถานีคือ tiangong 1 และ tiangong 2 และเคยส่งนักบินอวกาศขึ้นไปบนวงโคจรของโลกแล้วทั้งหมด 11 คน เพื่อทำการทดลองวิทยาศาสตร์และทางด้านอวกาศต่างๆ ซึ่งแต่ละครั้งทำการทดลองได้เพียงระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้น เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะพัฒนาด้านอวกาศได้แบบยาวๆ คือต้องสร้างสถานีอวกาศของตัวเอง ให้นักวิทยาศาสตร์ของจีนอยู่ได้แบบยาวๆ สถานีอวกาศ tiangong ต่างจากสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ยังไง ในด้านขนาด สถานีอวกาศนานาชาติมีขนาดใหญ่โตมโหฬารเท่าสนามอเมริกันฟุตบอล มีน้ำหนักถึง 400 ตัน ลอยสูงอยู่เหนือพื้นดิน 400 กิโลเมตร ที่ต้องมีขนาดใหญ่แบบนี้ เพราะเกิดจากการที่หลายประเทศต่างคนต่างสร้างโมดูลของตัวเอง แล้วมาต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์ เพิ่มขนาดขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ละวันต้องเดินทางบินวนรอบโลกเป็นระยะทางไกล 700,000 กิโลเมตร เหมือนต้องบินไปกลับจากโลกไปดวงจันทร์ทุกวัน ทำให้ต้องใช้พลังงานและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงมาก สถานีอวกาศ tiangong มีขนาดเล็กเพียง1ใน 5 ของสถานี ISS น้ำหนักรวม 80 ตันเบากว่าสถานี ISS 5 เท่าเช่นกัน เพราะเกิดจากการออกแบบและวางแผนใหม่หมดตั้งแต่ต้นจนจบแบบรวดเดียว เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับ ด้านความทันสมัย สถานีอวกาศ ISS ใช้มายาวนาน 20 ปีแล้ว ก็ต้องมีสภาพตามอายุใช้งานเป็นธรรมดาครับ ส่วนสถานีอวกาศ tiangong เพิ่งออกแบบและสร้างขึ้นใหม่เอี่ยม อะไรก็ดูดีและทันสมัยไปหมดครับ เช่น ส่วนพื้นที่พักลูกเรือ ส่วนห้องควบคุม จีนวางแผนใช้สถานีอวกาศ tiangong ยังไง สถานีอวกาศ tiangong จะสร้างเสร็จและเปิดให้บริการภายในปี 2022 และมีอายุการใช้งานได้ยาวนานเกิน 10 ปี เพื่อให้จีนสามารถทดลองและพัฒนาความรู้ต่างๆบนอวกาศได้อย่างเต็มที่ เช่น การปลูกพืช ผัก ผลไม้บนอวกาศ การปรับตัวและการใช้ชีวิตประจำวันบนอวกาศเป็นระยะเวลานาน เพื่อรองรับความก้าวหน้าด้านอวกาศในอนาคต จีนไม่ได้สร้างสถานีอวกาศ tiangong ขึ้นเพื่อใช้คนเดียวครับ แต่เปิดให้นักวิทยาศาสตร์จากประเทศอื่นใช้บริการด้วย ตอนนี้จีนได้คัดเลือกโครงการจาก 19 ประเทศ เช่น เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี ต่อคิวจองใช้บริการแล้ว มีโครงการของประเทศไทยในการทดลองทำอาหารให้นักบินอวกาศด้วยเครื่องพิมพ์ 3D ได้รับคัดเลือกด้วย ฟังแล้วน่าตื่นเต้นมากๆครับ จีนเชื่อว่าสถานีอวกาศ tiangong แห่งใหม่นี้ จะเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการสำรวจอวกาศ และดาวดวงอื่น อย่างดวงจันทร์และดาวอังคารได้เลย คุณคิดยังไงกับการสร้างสถานีอวกาศ tiangong ของจีน Comment เล่าสู่กันฟังบ้าง ชอบกด Like และแชร์ให้เพื่อนคุณโดนด้วยกัน กด Subscribe และแจ้งเตือนเรื่องเด็ดๆที่ต้องโดนกันใหม่ สวัสดีครับ